อย่าลองลดลง
เออเออเออ
วันนี้มันก็ร้อนจริงๆนะ
อืม ตกแต่ตกยางไว้เด้อข้างหน้าไม่ตกว่า
ดีแล้ว คุณกระทิตฮอร์โมนพักไป
เอาหัวมาส่งได้โลเท่าไหร่
สี่สิบห้า
เออ
บางนี่มันเจ็ดสิบเองมันลงแล้วงานมันห่างแล้วล่ะ
โอ้ อืม
แต่ว่าพรุ่งนี้แหละ
โอ้แรงเว้ย
พรุ่งนี้ก็จะได้สี่สิบห้าเจ้าหนึ่งห้าสิบเจ้า สองเจ้าเจ้าละสิบโล
เอาวันหนึ่งวันหนึ่งกันได้หลายคะแนน
หลายเอง
หลายลง
มีอยู่
อันนี้
ที่ร่องสั้น
ไอ้ถอนไม่เท่าไรเองแกะขี้ตาไอ้ล่างเอง
ๆตอนแกขี้ตาเนี่ย ตอนแกขี้ตาเนี่ย
กีตาตรงไหนตรงไหนคือ
ได้ใครช่วย
ก็มีนี้วันนี้ฉันก็ไอ
กีตา
โอ้โห
เอียวได้ช่วยลอกพระบุ้งสิบโล
โอ้ผักบุ้งมันง่ายกว่าหอม
จ้ะ จ้ะ ที่นี่ก็หอมนี่เอง หอมหก
กีตามันอยู่ตรงไหน
ตรงตีนมันเองตรงโคนมันเองอืม
อ๋อไอ้ อ๋อไอ้ตรงรากมันไง
อืมที่นี่ไอ้ไอ้หอมหกโลนี่เองก็เลยฉันทำคนเดียว เมื่อวันนี่เองคือกินข้าวกลางวันก็ไหนไปกินมาอีกเคี้ยวเดียว <laughs> ไอ้ตะโลนตะลานกลัวเข้ากินนี่เวลาเขาด่ากันเลย
ไม่นั่นหรอกอืมมืดก็ได้ แต่ว่า
งานก็ประชุม ประชุมเขาจะขอที่บนทุมน่ะเอ
ไหน
ตะคลองน่ะไอ้มาประชุมเขาจะ
อ๋อ
ฮะ
ทำพระป่า
อ๋อเขาจะขอเอง
แต่ว่าคอตะคอตั้งตะคอแต่ตั้งรักตั้ง ไอ้ทั้งนี่ก็ให้อยู่แต่ว่าขอตั้งสองงานไปเขียว
อ้าว
เฮ้ใครเคยหายได้
ค่อยขอได้เปล่าๆนี่โน
เฮ้ก็ไอ้ที่
กันไหนกันไหนที่กันไหน
ตะคลองนี่เองก็หนาพลังนี่เอง
ที่นา
ที่เองนะ
เออจะขอที่เองเด่นทมใหม่นี่ขอจากสองงาน
โอ้ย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  เดี๋ยวก็
สอง
บ่ได้
ไปเดี๋ยวไปยาวเลยนะ
งาน เออก็เลยเดี๋ยวมาให้ยังไงก็ไม่ให้
เอาไว้ปลูกพริกเถอะ
อืม
เออแม่เองคอยปลูกของเองกินเอง
อืม
เคยได้นี่ไม่ใช่ของหลวงไว้หนู
อืม
ของที่เองมีโฉนด
แน่
เออ
เอ้ยไม่ใช่มหาเศรษฐีเว้ย
บ่บ่บ่
อืมแม่เอง นี่ก็เลย กด กดไอ้ที่ดินเขาขุดนั่นน่ะก็กินไปกินมัดเป็นไร่ไร่แล้วของฉันน่ะนะ
เออน่ะ
กินมัดเองบนไหนคลองบนไหนอ้อมน่ะเขากินมัดแล้ว
โอ้ ไร่หนึ่งนี่ถ้าได้ถ้าทำนานี่ก็ได้ไร่กระสอบดิ
ไอ้ร้ายเอง ได้ละแสนห้าเลยเดี๋ยวนี้ กินมัดเองก็ไม่ว่าเออเพื่อชุมชนเพื่อถนนเขาสะดวก
อืม เออ
วายเขา
ขอบ่อยๆนะก็ไม่ไหว
อ้าวแม่นเองหนู หายดอก
โอ้ยคุณแม่ก็เข้าห้อง
ยายหุงข้าวได้ยายอ่ะ
แล้ว
ได
ได้้
โอ้เก่งแท้
ยังไม่คืนเราเคยนะ มันไปอยู่ใต้ดินเลย
โอ้โอ้ยังเปิดไฟอยู่
อืมเอาไป
โอ้ย ขอบพระคุณอย่างล้นเหลือ
ครับ
แต่เข้าไปจงฟ้าที่มีกี่ไปมันก็ง่ายอยู่ไอ้สำคัญแต่เข้าไม่ไป <laughs> เออ
ใช่ เขาไม่ไปนี่เองทีนี่ถ้ามันไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรนี่เองมันจำเป็น
อืม นี่นี่
ที่เองไม่ไปก็ไม่ได้
อืม
ไอ้ร้านก็คนนั้นนะเคี้ยว
อืม
มันไรที่มาคนนั้นนะเคี้ยวไม่มีเพื่อนนอน
อืม อืม
โอ้ยขอบพระคุณอย่างมากมาก เออ
อืม
แรงกันแหละ เออ
อืม ว่าจะเก็บไปสูงเลยยากยากนะเรา
ไม่ได้มานานแล้วซอย ไม่ มืดไปเลย <coughs>